ตลาดกลับมาเขียวขจีนะครับ แต่ที่เขียวกว่านั้นเนี่ยนั่นคือ Ethereum นะครับ ล่าสุดเนี่ยทำสถิติ burn ต่อวันมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไม Ethereum ถึงได้เติบโตรุนแรงขนาดนี้ และมีทั้งคนบอกเลยว่าจะออกจากร่มเงาของ Bitcoin เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นที่เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live นะครับที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับผมในคลิปนี้จะมาพูดถึงตลาดคริปโตอีกแล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะภาพรวมตลาดเนี่ยดูสดเขียวสดใสเขียวขจีนะครับบิตคอยน์ตอนนี้เนี่ยนะครับพุ่งไปเกือบจะถึง 50,000 นะครับแปลว่ากลับจุดแนวต้านเดิมนะฮะแต่ที่แรงกว่านั้นเนี่ยคือตัว Ethereum นะครับที่แตะไปกว่า 3,700 เหรียญแล้วนะครับเรียกว่าโตค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับโตประมาณ 9% เลยฮะแล้วก็ Cardano นะครับก็แตะ3เหรียญเป็นที่เรียบร้อยครับ 10% ฮะซึ่งการมาครั้งนี้หลายคนก็ค่อนข้างตื่นเต้นดีใจนะครับแต่ผมอยากจะเชิญชวนให้จับตาตัวนั่นคือ Ethereum นั่นเองครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยแก๊สแพงไม่น่าใช้เลยนะครับดีทุกอย่างแหละยกเว้นแก๊สแพงอย่างเดียวนะฮะแต่วันนี้รู้ไหมครับว่าทุกอย่างของ ecosystem ของ Ethereum เนี่ยกลับดูดีกว่าที่คิดครับต้องบอกก่อนว่า Ethereum เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับครั้งล่าสุดเลยนั่นคือ IEP 1559 นะครับที่เปลี่ยนทำให้ Ethereum สามารถ burn ได้นะครับสามารถที่จะเกิดการ deflate นะครับหรือว่าลดหายลงไปได้บ้างนะครับให้เกิดการฝืดไงแปลว่าเฮ้ยอาจจะรักษามูลค่าได้มากขึ้นนะ Ethereum วันนี้เนี่ยอาจจะมีเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับประกอบกับการมาของ Ethereum 2.0 ที่เป็น staking นะเอาไป stake เอาผลตอบแทนเป็น validator ได้เนี่ยนะครับ Ethereum ก็เลยดูมีความโดดเด่นมากๆในการที่จะเอา stake ลงทุนได้ผลตอบแทนประมาณ 5% นะครับหรือแม้แต่กระทั่งตัว supply เนี่ยจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับและล่าสุดทำสถิติใหม่นะครับนั่นคือ burn ไปกว่า 12,000 เหรียญนะครับภายในวันเดียวฮะคำถามก็คือว่าทำไมมันถึง burn ได้เยอะขนาดนี้และ burn ติด all time high ด้วยนะครับซึ่งหากเราดูเนี่ยตั้งแต่ในตอนวันที่ 4 August นะครับที่เป็นวันแรกในการเริ่ม burn ของ Ethereum เนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆ burn มาทีละนิดพัน2,000 ETH อะไรไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยนะครับมันเกินไปหมื่น ETH แล้วนะครับถ้าหากจะดูกราฟจะเห็นภาพว่าเฮ้ยอัตราการ burn ต่อวันเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับทำให้ supply ที่ออกมาแต่ละวันเนี่ยนะครับน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับและอาจจะมีโอกาสที่ติดลบด้วยครับมองเห็นภาพนี้ก่อนนะครับว่า Ethereum เนี่ยจะมี supply ใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งประมาณ 4% นะฮะแต่ว่าก็จะมีการ burn นะเผาไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยค่าแก๊สแพงถูกแพงน้อยมากแค่ไหนมีคนต้องการ Ethereum มากแค่ไหนหรือว่ามีการใช้งาน Ethereum มากแค่ไหนนะครับถ้ามีการใช้งาน Ethereum มากมากๆเนี่ยครับค่าแก๊สก็จะแพงและค่าแก๊สเนี่ยจะเอาไป burn เหรียญนั่นเองนะครับยิ่ง burn มากและถ้า burn เกินกว่าเหรียญที่เกิดใหม่จะเกิดการเรียกว่า deflation นั่นคือการหดตัวของ supply นั่นเองครับคือตอนที่ผมดู research เนี่ยครับการเกิดการหดตัวของ supply เนี่ยอาจจะเกิดในปี 2 ปีข้างหน้าเลยนะครับเพราะว่าอาจจะมีแอปพลิเคชันมา run มากขึ้นรายได้ของแก๊สอะไรเงี้ยต่างๆมากขึ้นถูกไหมแต่วันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดมาเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยครับ มันเกือบจะเกิดการ deflate แล้วนะครับ ถ้าหากจะให้พูดง่ายๆนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ย Ethereum เนี่ยนะครับมีค่า fee หรือมีรายได้แพลตฟอร์ม Protocol Revenue เนี่ยเยอะมากขึ้นเท่าไหร่การ burn ก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ พอมันเป็นมุมมองแบบนี้เนี่ยนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็พอจะคาดการณ์ได้นะว่าเออถ้าวันนี้มี Ethereum มีรายได้เพิ่มขึ้น ราคาเหรียญอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยเห็นภาพไหมฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเลขน่าสนใจอันหนึ่งนะครับ นั่นคือ Protocol Revenue นะฮะของ Ethereum เนี่ยมาเป็นอันดับ1นะครับแซง Axie Infinity ไปนะ 30 วันล่าสุดนะครับ Ethereum มีรายได้นะครับ 485 ล้านเหรียญนะครับภายในเดือนเดียวนะครับหรือว่าประมาณ 10,000 ล้านบาทนั่นเองนะฮะ Ethereum ตัวเดียวนะครับมีตังมีรายได้เข้ามา 10,000 ล้านเลยนะครับก็ไม่แปลกใจอะไรนะที่ทำให้ราคามันเติบโตและให้การ burn เยอะขนาดนี้นะครับอันดับ 2 นั่นคือ Axie Infinity นะครับก็เป็นเกมดังแต่คนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับอันดับ 3 OpenSea นะครับ อันดับ 4 Filecoin ครับ Pancake Swap DYDX MetaMask อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่จะเห็นว่า 3 อันดับแรกเนี่ยนะฮะเป็น chain Ethereum หมดเลยครับ หลายคนเนี่ยจะไปติดเรื่องของรายได้ถูกไหมฮะ ก็แต่ว่ารายได้ Ethereum ก็อาจจะเยอะจริงๆ แต่อย่าลืมว่ามันมีแอปพลิเคชันหลายตัวของ Ethereum นะครับที่ยังไม่ได้เก็บรายได้เลย แต่ก็ burn ค่าแก๊สให้ Ethereum เยอะแยะมากมาย อันดับหนึ่งนั้นเนี่ยคือตัว Uniswap นั่นเองครับ ซึ่งตัว Uniswap เองเนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม DeFi นะครับตัวหนึ่งที่มี liquidity นะครับหรือสภาพคล่องเยอะที่สุดในโลก DeFi ใน Ethereum เลยนะครับ มี total value lock เนี่ยนะฮะหรือเงินที่ฝากอยู่เนี่ยประมาณ 65%ใน DEX ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ Uniswap ได้เปิดตัวมาเนี่ยนะครับก็ทำค่า fee ได้กว่า 1 billion ให้กับคนที่มา provide liquidity หรือว่ามาวางเงินนั่นเองนะแปลว่าโอ้โหรุนแรงเหมือนกันครับ และถ้าหากดูลึกขึ้นไปนี่ครับ Uniswap เนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ provide นะหรือ burn ค่าแก๊สของ Ethereum นี่เยอะมากๆเลยนะครับจากคุณเฮเดนเนี่ยเขาออกมาบอกว่า Uniswap เนี่ยอาจจะ burn ต่อปีนะครับเอาแค่ burn ETH อย่างเดียวนะนั่นคือ1 billion เลยนะครับก็คือ 1,000 ล้านเหรียญน่ะเป็นค่า burn ของแพลตฟอร์ม Uni ตัวเดียวเลยครับ ลองนึกภาพนะครับ นี่คือแพลตฟอร์มเดียวนะฮะแต่ burn ไปถึง1 billion ต่อปีแต่ถ้าวันนี้เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มตัวอื่นมาขึ้นเรื่อยๆอีกเนี่ยจะน่าตายอย่างไรนะครับ ผมขอพูดเป็นทีละ section แล้วกันเนาะเพราะว่า Ethereum เนี่ยมันมีตัวมา run หลายรูปแบบนะครับ อันดับแรกนั่นคือ DeFi นั่นเองนะในหนึ่งนั้นคือตัว Uniswap ที่ burn รุนแรงนะครับแต่คุณหารู้ไหมว่า DeFi โดยภาพรวมเนี่ยมันโตขึ้นขนาดไหนครับตอนนี้เนี่ยโลก DeFi เนี่ยกำลังเติบโตอย่างรุนแรงนะครับ ดึงดูดแม้กระทั่งนักลงทุนสถาบันนะฮะ อย่างเช่น Grayscale เองก็ตามเนาะกำลังลงทุนในตัว DeFi ครับ แล้วก็เติบโตอย่างมหาศาลนะครับ และตอนนี้นี่นะครับมี Total Value Lock แล้วมี User ใช้งานเนี่ย all time high เลยนะครับ จากรายงานของตัว Dune Analytics นะครับ หากดูปริมาณเงินที่อยู่ในนี้เนี่ยครับก็เห็นภาพว่ามันอยู่จุดที่ all time high นะครับ จะแตะ all time high อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อตลาด DeFi เติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ และคนก็ยังนิยมนะที่จะฝากเงินนะครับไว้ใน chain Ethereum ประมาณ 70%ของเงินทั้งหมดเลยนะครับทำให้เฮ้ยพอมันเงินเติบโต transaction มันมากขึ้น มันก็มีการ burn มากขึ้น และผู้นำการ burn ในตัว DeFi เนี่ยคือ Uniswap นี่เองเนาะแพลตฟอร์มเดียวนี้ เล่นไปประมาณ1 billion ต่อปี แล้วอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยนั่นคือเขาประเมินไปเมื่อก่อนนี้นะครับ แต่คุณต้องอย่าลืมว่าใน Ethereum เนี่ยนะครับมันมีหลายแพลตฟอร์มมันมีหลายโปรเจกต์มาก ๆ ที่มา run บน chain นี้ครับ อีกตัวหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนั่นคือ NFT นั่นเองนะครับ ตลาด artist พระเครื่องออนไลน์ที่หลายคนชอบแซวกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย NFT เนี่ยเหมือนเป็นกระแสหลักพอสมควรเลยนะครับได้รับความสนใจอย่างยิ่งยวด และแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งนะครับที่burn ค่าแก๊สแพงกว่า Uniswap เนี่ยนะครับนั่นคือ OpenSea แพลตฟอร์มกระดานแลกเปลี่ยนระหว่าง NFT นั่นเองครับ ซึ่งแต่ NFT เนี่ยมันรวมหลากหลายนะครับ ทั้งงาน art ทั้งเกมนะฮะ ซึ่งอันดับแรกก่อนให้พูดถึงงาน art นั่นคือตัว CryptoPunk จำได้ไหมครับที่ Visa เนี่ยนะครับเข้าไปซื้อ CryptoPunk เนี่ยทำให้ราคาฟลอร์ของ CryptoPunk เนี่ยนะครับขึ้นไปถึง 100 ETH นะครับแปลว่าคุณจะมี CryptoPunk เนี่ยขั้นต่ำคุณต้องมี 10 ล้านเลยครับและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเรื่องเกมนั่นคือ Axie Infinity นั่นเองครับอันนี้ Axie Infinity เนี่ยนะครับมีคนใช้ต่อวันนะ Active User คือ 1 ล้าน Active User ครับมีคนเล่น 1 ล้านต่อวันน่ะถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วรายได้ของ Axie เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยประมาณ 10,000 ล้านบาทต่อเดือนนะครับ โอ้โหตอนน้องๆEthereum นะครับ ซึ่งจะเห็นภาพตอนนี้นี่นะครับ แพลตฟอร์มระดับโลกเนี่ยนะครับ อยู่ใน chain Ethereum เยอะมากทั้ง OpenSea NFT เอง CryptoPunk เอง Bored Ape Yacht Club Axie Infinity Uniswap พวกนี้นะครับ ทุกอย่างมันเติบโตหมด ทุกอย่างนี้อยู่ใน chain Ethereum นะครับ แล้วคุณต้องอย่าลืมว่าปกติแล้วเนี่ยการเติบโตของไอ้พวกนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับสตาร์ทอัพครับมันเป็นเหมือน exponential ที่กราฟขึ้นฟิวอย่างเงี้ยเลยครับนั้นเราอาจจะไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าที่เห็นเติบโตวันนี้เนี่ยอีกปีหน้าจะเติบโตอีกกี่เท่านะครับ เพราะว่าถ้าเทียบปีนี้กับปีที่แล้วมันก็เติบโตเป็นหลัก 100 เท่านะฮะ นั้นเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถคิดแบบการเติบโตแบบปกติกับโปรเจกต์พวกนี้ได้เลยครับ นั้นการ burn Ethereum เนี่ยอาจจะมากกว่าที่คิดก็ได้นะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ของทางบูมเบิร์กเนี่ยครับก็ออกมาบอกนะครับว่าทาง NFT และ DeFi เนี่ยการเติบโตของเขาเนี่ยจะทำให้ Ethereum เนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับ โดดเด่นแบบว่าทำให้แบบ Bitcoin ต้องเหงาเลยครับ แม่เขียนล่อเท้ามากเลยนะฮะ เขียนล่อเท้าให้คนมารุมช่องผมจริงๆกันนะครับ คือถ้าเรื่องของการเติบโตของราคาเนี่ยหลายคนไม่เถียงแล้ว Ethereum ช่วงหลังๆเนี่ยเติบโตเร็วกว่า Bitcoin ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็หากดูว่าตอนนี้เนี่ย Ethereum มันเริ่มที่จะฉายแววแล้วกันเนาะครับออกจากร่มเงาของพี่ใหญ่ครับชาร์ต Ethereum ต่อ Bitcoin เนี่ยก็ break out ชัดเจนนะหรือแบบว่าเฮ้ยเขาเนี่ยโดดเด่นนะต่อให้ Bitcoin พี่ใหญ่ร่วงเนี่ยหลายคนจะรู้ว่าถ้าพี่ใหญ่ร่วงเนี่ยน้องๆร่วงตามหมด แต่วันนี้ Ethereum เหมือนจะเป็นข้อยกเว้นแล้วครับสาว Ethereum เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว Ethereum เนี่ยจะ flip แน่ๆนะครับ flip มาถึงจะแย่งสัดส่วนการเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับโอ้กาวกันไปกาวกันไปครับ ซึ่งก็จะบอกว่าในดั้งเดิมเนี่ย Ethereum เนี่ยก็ดูเข้มแข็งขึ้นนะครับ หมายถึงในมุมของ Network นะแอปพลิเคชันที่มา on chain เนี่ยนะครับ Uniswap ต่างๆ หรือโปรเจกต์ DeFi หรือแม้กระทั่งเกม NFT เนี่ยเหมือนโปรเจกต์พวกนี้เนี่ยมันจะเติบโตขึ้นด้วยนะอุตสาหกรรม DeFi ก็เติบโตขึ้น อุตสาหกรรม NFT ก็เติบโตขึ้นในตัวของมันเอง แล้วก็มีคนที่เข้ามาบน chain เนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยครับตัว chain ของมันเองเนี่ยก็มีการพัฒนาเป็นตัว layer 2เป็นตัว 2.0 กันมากขึ้นนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับตัว Layer 2เนี่ยช่วงตัว Arbitrum เนี่ยก็มีการเติบโตค่อนข้างดีนะครับ มีนักลงทุนอะไรเนี่ยที่เข้ามาลงทุนค่อนข้างเยอะ เช่นคุณ A16Z นะครับ Mark Cuban อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็มาลงทุนเนาะมาพัฒนาโปรเจกต์เกี่ยวกับ Layer 2 นะครับ เพื่อทำให้ Ethereum เนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าทุกคนรู้แหละเรื่องของความ decentralized เรื่องของความ security แต่ก็ขาดความรวดเร็วเนาะนั้น Layer 2 ก็จะมาทำให้ Ethereum เนี่ยติดปีกติดโอ้ปีกระดับหนึ่งนะครับ transaction จะเพิ่มขึ้นประมาณ 100 เท่านะฮะก็คือถ้าคูณของเดิมที่ 15 transaction per sec อาจจะเป็น 15,000 transaction per sec เลยนะครับก็เรียกว่ารวดเร็วมากๆเลยครับดังนั้นเนี่ยครับเมื่อพื้นฐานก็เปลี่ยนไปนะฮะเรื่อง network เองก็เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็ไม่รอช้าครับนักลงทุนสถาบันเนี่ยตบเท้าเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะครับอย่างเช่นอย่าง Grayscale เนี่ยนะครับเป็นนักลงทุนคริปโตตัวพ่ออยู่แล้วนะครับเป็นกองทุนเป็นกอง trust นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็เพิ่มนะซื้อคริปโตอีกประมาณ1 billion นะครับและที่มากที่สุดนี่คือตัว Ethereum นั่นเองครับโดยซื้อไปกว่า 586 ล้านเหรียญนะครับในตัว Ethereum นะฮะแต่คุณรู้ไหมครับที่เจ๋งกว่านั้นเนี่ยคือคุณ Cathie Wood ครับคุณ Cathie Wood บอกเลยว่า โอ้โห เอาด้วยนะครับ ขอซื้อ Grayscale Ethereum ด้วยนะครับ Cathie Wood เนี่ยเป็นคนที่เห็นอนาคตอยู่แล้วนะ ลงทุนในหุ้นเทสลาทำผลตอบแทนต่อปีเนี่ยได้ประมาณเป็นหลัก 100%สำหรับกองทุนนี่ถือ Amazing บลิงกิงโก้มากเลยนะครับ แต่วันนี้คุณ Cathie Wood เนี่ยก็มาลงทุนใน Ethereum ด้วยนะครับ และเพิ่งลงทุนไปกับทางตัว Grayscale Ethereum Holding นะฮะมันก็เป็นการตอกย้ำได้เป็นอย่างดีนะว่า Ethereum เนี่ยมาแน่มาจริงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณ Cathie Wood เองก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าชื่นชมนะโปรเจกต์ DeFi เจ๋งๆ ที่อยู่บน Ethereum Blockchain นะครับ เอ้ย Binance ไม่นับเหรอจานนะครับ นับแต่ Ethereum นะฮะ ก็แปลว่าเขาเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะ ถ้าบอกถึง Ethereum ก็นึกถึงไม่กี่ตัวนะครับ Uni Compound Aave อะไรพวกนี้มันก็ดาวนะครับก็คือชื่นชมว่าน้ำกันพวกนี้เนี่ยของจริงเลยครับแหมซื้อปุ๊บหยอดปั๊บนะครับแหมเดี๋ยวก็โดนแซวว่าปั่นเหรียญหรอกนะครับคุณเคที่นะครับแต่ไงก็แล้วแต่ครับตลาดคริปโตเองก็ดูเขียวขจีนะครับก็สดใสกันทั่วหน้านะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันนี้ไปด้วยกันนะครับสุดท้ายอยากนำกราฟนี้มาให้ดูครับนั่นก็คือ Bitcoin Dominance นะครับหรือว่า ดัชนีที่ชี้วัดว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยมีสัดส่วนกับตลาดอย่างไรบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ Bitcoin นั้นก็ค่อนข้างลงไปเยอะพอสมควรครับหลังจากเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยู่ที่ประมาณ 70% ของ Market Cap ทั้งหมดนะตอนนี้ก็รู้สึกที่จะเริ่มที่จะเล็กลงมาแล้วนะครับเอาจริงไม่เล็กหรอกครับมันก็เติบโตขึ้นนั่นแหละแต่เหมือนมีโปรเจกต์อื่นๆที่เริ่มมาแย่งสัดส่วนการตลาดหนึ่งนั้นคือเป็น Ethereum นั่นเองนะก็ต้องมารอดูต่อไปว่าเฮ้ยหน้าตาจะเป็นเหมือนเดิมตลอดไปไหมแต่ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีบางครั้งอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะอยู่ที่การยอมรับของผู้คนการเข้าใจของผู้คนอะไรแบบนี้นะครับและดูเหมือนหลังๆเนี่ยทาง Ethereum เนี่ยทำได้ดีกว่าเรื่องของการเป็น friendly นะครับในการสร้าง productivity ให้กับสถาบันให้กับหน่วยงานองค์กรกองทุนอะไรเงี้ยมันมาจอยกันได้แบงก์เบิ้งก็มาใช้ได้สร้าง productivity ใน แอปมือถือ payment อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูจะ friendly นะครับก็เรียกว่าผมโยชน์ลงตัวแล้วกันนะครับโอเคงั้นคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับได้ลืมนะครับถ้าใครอยากฟังความรู้เชิงลึกในห้องเรียนวงในนะครับก็กด subscription membership ข้างล่างนี้เลยเป็นแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองนะครับก็มีโปรเจกต์พวก DeFi Crypto หรือว่า altcoin นะครับหรือว่าพวก research ที่เขาแบบคุยกันเนี่ยว่าทิศทางของโลก DeFi ไปทางไหนแล้วเนี่ยนะครับและมีสติ๊กเกอร์นะฮะหรือ ticker นั่นเองนะว่าเขาลงทุนกับอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาเมาท์มอยกันในกลุ่มด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.